นอกปลาที่เน็ตไปซื้อมาแล้วก็ล้าง น้ำสะอาดสองครั้งแล้วเดี๋ยวเน็ตจะมาปรุงเครื่องทำการ หมักปลาทำปลานิลหมกหม้อด้วยจ้ะ อัน จะใส่พริกแห้งก็ได้พริกสดก็ได้เนาะเน็ตใช้พริกสดด้วยจ้ะตะไคร้ แล้วก็กระเทียมหัวหอมพริกสด สูตรใครสูตรมันเลยจ้ะเด้อ พ่อใหญ่แกกินด้วยจ้ะน้ำปลาร้าแต่ฝรั่งบางคนเขาอาจจะไม่กินนะ ของเน็ตน่ะแกทานอยู่เน็ตเลยใส่ได้ ก็อันไหนถ้าว่า ปะ สามีทานไม่ได้ก็ปรับเปลี่ยนรสเอาด้วยจ้ะ รส ดี ถ้าเอาอย่างเงี้ยคนมันจะไม่ค่อยเข้าเครื่องเท่าไหร่นะเดี๋ยวแนทจะใส่ถุงมือแล้วก็จะคลุกปลาด้วยจ้ะ ขยำขยำขยำเครื่องให้มันเข้ากัน เดี๋ยว เราก็จะไปใส่หม้อเนาะ อันนี้ อันนี้น้ำน้ำล้างครกน้ำล้างเครื่องแกงเดี๋ยวเราค่อยไปใส่หลังจากเอาปลาใส่หม้อ ก็ปรับปรุงเอาด้วยจ้ะอันเครื่องปรุงถ้าหากสามีคนไหนเขาทานน้ำปลาร้าไม่ได้ก็อย่าใส่ก็ใส่เป็นซีอิ๊วขาวซีอิ๊วนั้นแทนเอาเนาะ มาใส่หม้อแล้วเดี๋ยวนี้จะเอาน้ำไว้นั่นมาเทลงไปเด้อ ให้มันท่วมปลา เดี๋ยวเอาฝาหม้อมาปิดนะพี่น้อง ปล่อยเขาหมก เดี๋ยวเราไปทำเมนูอื่นกันต่อเนาะ ค่อยมาดูตอนมันสีสุกด้วยจ้า อันนี้ผักไว้โรยข้างหน้า เดี๋ยวให้มันบุจักหน่อยเนี่ยจะไปโรยนะ ใบมะกรูดใส่ลงไป ต้นผักชี เน็ตไม่ได้ใส่ต้นผักชีลาวด้วยจ้ะ มันมันขิวเน็ตไม่กินเน็ตเลยใส่ต้นหอมผักชี แล้วก็ผักชีแปะ แปะบอกเออชีแปะ ใบมะกรูดเนาะ เป็นยังไง อ้าว สุกแต่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวนายจะตักใส่ถ้วยให้ด้วยจ้ะ รสชาติพอดีเลย เสร็จเรียบร้อย หมกปลานิล หมกหม้อปลานิล ขอบคุณที่รับชมรับติดตามไอรับชมรับ ให้การสนับสนุนเน็ตตลอดมานะจ๊ะ เดี๋ยวเน็ตจะผัดผักก่อนเด้อไปก่อนพี่น้อง